ณนะตําหนักทิพ,พิมาตนตําบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงบเพ็ญพระกุศลและทรงวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีพระราชานุสาวรีกับทรงเททองหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมมชนากาธทิเบตมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบาพิตรพระรูปสมเด็จพระมหิตลาทิเบตอดุลยเดชวิกรมบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบทรงศีลเมื่อสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารประธานสงฆ์ถวายศีลจบเจ้าพนักงานสุภรัตอรัธนาพระปริษพระสง์สิรูปเจริญพระพุทธมนต์และทรงจุดเทียนที่ครอบทำน้ำพระพุทธมนต์และทรงประเคนครอบทำน้ำพระพุทธมนต์แด่ประธานสงฆ์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์ในแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราช,ชวิทยาลัยจุลาภร์เฝ้ากราบทูลรายงานการดําเนินโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระบรมชานากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญ,ญเดชมหาราชบรมนาถบพิษพระราชานุสาวรีสมเด็จพระมหิตลาธิเบศอดุญ,ญเดชวิกรมบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณศูนย์การแพทย พัทธรมาหาราชานุสร์โรงพยาบาลจุลาภรณ์และวิทยาลัยแพทยาศาสตร์สีสว่างขวัตร,ราชวิทยาลัยจุลาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติและรำลึกในพระมาหากรุณาธิคุณตลอดจนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสร้างขวัญกำลังใจแก่นักศึกษาบุคลากรของราชวิทยาลัยจุลาภรณ์และประชาชนทั่วไป สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรัคติยราชนารีมีพระดำริให้จัดสร้างศูนย์การแพทย์พัทร,รมหาราชานุสรณโรงพยาบาลจุฬาพรเพื่อเป็นอาคารส่วนต่อขยายของโรงพยาบาลจุฬาพร โดยบุรณาการศูนย์แพทย์เฉพาะทางให้ครอบคลุมการรักษาพยาบาลทุกโรคเป็นที่พึ่งแก่ประชาชนให้เข้าถึงการแพทย์และสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากลอย่างครบวงจรพร้อมกับพระราชทานนามว่าพัทรมหาราชานุสรมีความหมายว่าที่ระลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งคือพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิษพระ ผู้ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาสมเด็จพระพัทรมหาราชหมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐยิง่งเพื่อสืบสารแนวพระราชดําริในการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใชา้ย,ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไทย สำหรับพระบรมราชาอนุสรวีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาทิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษที่จัดสร้างครั้งนี้ออกแบบโดยในปัญญาวิจินทนศสารศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมในฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศนายทหารพิเศษกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระหัตถ์ขวาทรงพระคาถาจอมทัพภูมิพลพระหัตถ์ซ้ายทรงกระบี่และถุงพระ บนโต๊ะเคียงทอดพระมาลาทหารราชวัลลสีขาวผู้สีดำซึ่งพระบรมรูปประดิษฐานในอาคารแบบสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์จากเอกลักษณ์ของพระมหาพิชัยมงกุฎในพระประมพิไทยย่อออกแบบโดยนางสาววนิดาพึ่งสมุทรศิลปินแห่งชาติสาขาสถาปัตยกรรมแบบประเพณีโดยจะอัญเชิญไปประดิษฐานณทิศตวันตกเฉียงใต้ด้านหน้าของศูนย์การแพทย์พัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภร นอกจากนี้พื้นที่โครงการยังจะได้ประดิษฐานพระราชานุสาวรีสมเด็จพระมหิตลาธิเบศอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในพระอิรยาบทยืนฉลองพระองค์แบบตะวันตกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประทับพระเก้าอี้ทางเบื้องขวาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์ต่อวงการแพทย์พยาบาลและการสาธารณสุขให้เจริญพัฒนาก้าวหน้าทัดเทียมอารยาประเทศ ในการต่อมาโดยพระรูปประดิษฐานบนแท่นฐานแบบสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ผสมผสานศิลปรกรรมตะวันตกจากพระราชสมัญญาพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขไทยและพระมารดาแห่งการแพทย์ชนบท ด้วยทั้งสองพระองค์ทรงนำความรู้จากต่างประเทศมาปรับใช้ในการพัฒนาการแพทย์และสาธารณสุขของไทยโดยจะอัญเชิญไปประดิษฐานระหว่างอาคารวิทยาลายัยแพทยาศาสตร์ศรีสว่างควัตและอาคารหอพักต่อไป ทั้งนี้วิทยาลัยแพทยาศาสตร,ร์ศรีสว่างควัตร,ราชวิทยาลัยจุลาภรมุ่งผลิตแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในสาขาที่ขาดแคลนและเป็นที่ต้องการของประเทศมีความสามารถด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมรวมทั้งมีจิตวิญญ,ญาณอุทิศตนเพื่อสังคมโดยมีหลักสูตรแพทยาศาสตร,ร์บัณฑิตหลักสูตรใหม่พุทธศักราช2563ที่จัดตั้งขึ้นจากพระปรณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตรวรัติยราชนา,ารีที่ได้เสด็จไปทรงสร้าง ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นแนวหน้าของโลกซึ่งโครงการกำหนดการแล้วเสร็จและจะเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมนี้